สวัสดีครับพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับพังศรีไพรแฟมิลี่นะครับวันนี้คุณยายก็เข้าป่าหญ้านะครับหญ้าสวยมากเลยครับเกือบท่วมคุณยายแล้วนะครับ เจอของกินนะครับไม่ไปไหนแล้วนะครับ หญ้าสวยมากนะครับ พามาเดินเที่ยวป่านะครับ หลายวันแล้วครับ หญ้าสวยมากเลยนะครับ กินทั้งกินทั้งเล่นนะครับกินด้วยเล่นด้วยนะครับ เจอของแบบนี้คุณยายอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ปล่อยให้อยู่คนเดียวทั้งวันได้เลยนะครับควานไม่ต้องมาเฝ้าก็ได้นะครับ ไม่ไปไหนแน่นอนนะครับ หญ้าสวยแบบนี้นะครับ หญ้าอย่างสวยเลยครับหญ้าของชอบของคุณยายเลยนะครับ กินแบบ คำๆนะครับถอยหลังถอย จะไปไหนถอย เดินลงคลองไปแล้วครับข้างหน้าเป็นคลองนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพังศรีไพรแฟมิลี่นะครับ พาคุณยายมาเดินเที่ยวป่านะครับเลาะป่านะครับตรงนี้ก็หญ้าปลูกไว้นะครับเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็หญ้าขึ้นตามธรรมชาตินะครับ กินอย่างเมามันนะครับกินอย่างอร่อยอร่อยแล้วครับหลายวันแล้วไม่พาออกมาเที่ยวนะครับ คงคิดถึง สนุกใหญ่เลยครับสนุกกับการกินมากนะครับคุณยาย กินคำคำโอ้คำเบลอเลยครับ ม้วนเข้าม้วนเข้านะครับ คุณยายกินเก่งครับ ถึงอายุจะห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับแต่ก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ เมื่อก่อนพร้อมกระลองเลยนะครับเมื่อก่อน ก่อนที่มาอยู่ข้อควานใหม่ๆนะครับสองปีที่แล้วนะครับพร้อมโซมาเลยครับแต่ช่วงนี้นะครับ อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์หนังตึงแล้วนะครับ เจอหญ้าแบบนี้ก็หวานหวานคุณยายเลยนะครับ ไม่ไม่ หวานคุณยายเลยเจอหญ้าแบบนี้นะครับ อยู่ได้ทั้งวันเลยไม่ต้องไปไหนครับ เดินกินไปเรื่อยๆนะครับ อันถอยถอยลังถอยถอย ถอยลัง นานนานนาน นานพระได้พระ เดี๋ยวต้นกล้วยเขาซะแล้วนะครับเขาปลูกไว้ได้ ขโมยกินต้นกล้วยเขาซะแล้วนะครับเขาปลูกไว้นะครับ สนุกกับการกินมากๆเลยนะครับคุณยายนะครับ กินเยอะ คำๆนะครับเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับ วันนี้พามาเที่ยวป่านะครับปล่อยป่าวันนี้ เดินออกกำลังกายบ้างนะครับมาเดินกินหญ้าบ้างนะครับเพราะว่าหญ้าสวยมากนะครับ ตัดด้วยนะครับพ่อควานไปตัดมาด้วยนะครับต้องเปลี่ยนหญ้าให้เขากินทุกวันนะครับกินแต่ของเดิมๆเก่าๆซ้ำๆเขาก็เบื่อนะครับ เราต้องไปตัดหญ้าเปลี่ยนหญ้าให้เขากินมั่งนะครับต้นกล้วยมั่งนะครับ เป็นหญ้า พืชคลุมบ้างนะครับเป็นเครือนะครับเป็นเถาวัลย์นะครับแล้วก็เป็นข้าวโพดบ้างนะครับ บางทีก็เป็นอ้อยบ้างนะครับสับปะรดนะครับต้องเปลี่ยนหญ้าให้เขากินทุกวันนะครับเผื่อเขากินแบบเดิมๆทุกวันทุกวันนะครับ จะเกิดอาการเบื่อนะครับไม่ให้ ไม่กินหญ้าได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนหญ้าให้เขาทุกวันนะครับ นี่มาเจอหญ้าสวยๆอย่างนี้ก็หวานคุณยายเลยนะครับ อยู่ นิ่งเลยครับไม่ไปไหนเลยนะครับ กระดก ชอบนะครับแบบนี้ชอบครับหญ้าเยอะๆอย่างนี้ชอบนานนานนาน ชอบครับชอบหญ้าอย่างนี้ครับเยอะชอบเลยของโปรดเลยหญ้านี้ พ่อควานก็ตัดให้กินเรื่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้พามาเดินปล่อยกินบ้างนะครับ เปลี่ยนหญ้าให้เขากินเรื่อยๆครับ กินหญ้าเดิมๆซ้ำๆมันก็เบื่อนะครับเหมือนคนนะครับช้างก็ มีชีวิตจิตใจเหมือนคนนะครับ กินแต่ของเดิมๆเก่าๆซ้ำๆซากๆก็ไม่ค่อยอยากกินนะครับ พามาเดินกินอย่างอื่นบ้างนะครับกินหญ้าพันธุ์ธรรมชาติบ้าง หญ้าตัดมาบ้างนะครับต้นสับปะรดบ้างนะครับ เราจะได้สมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ มีการกินใหญ่แล้วครับยายกินคำเบ้อเร่อเลยนะครับ แต่ละคำแต่ละคำนะครับเบ้อเร่อเทอ บรรยากาศภูเก็ตก็ เขียวขจีนะครับปีนี้ฝนตกเร็วนะครับบรรยากาศสวยงามหญ้าขึ้นเขียวขจีเลยนะครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับภูเก็ตบรรยากาศสวยงามนะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับถ้าว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับ นี่ยายก็ ยืนกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ มีความสุขมากในการกินนะครับ ปลื้มมากนะครับเห็นหญ้าเยอะแบบนี้นะครับ ดูคำๆนะครับ ม้วนเข้าม้วนเข้านะครับ ไม่ยอมสลัดเลยครับ ยัดเข้าปากอย่างเดียวดึงขึ้นมาได้ยัดเข้าอย่างเดียวดึงขึ้นมายัดเข้าอย่างเดียวนะครับ มีความสุขในการกินมากครับคุณยาย วันนี้ดีใจนะครับเลยพาเดินออกมาเดินเที่ยวป่านะครับ ออกกำลังกายด้วยนะครับเจอหญ้าเยอะด้วยนะครับแบบนี้ ชอบชอบถูกใจคุณยายเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องพังศรีไพรแฟมิลี่นะครับผู้ติดตามเรายังน้อยอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ท่านใดที่เข้ามา ติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจเราแล้วนะครับก็ขอขอบคุณท่านมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับพังศรีไพรแฟมิลี่ครับสวัสดีครับแล้วเจอคุณยายคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ